สวัสดีครับทุกคนสำบายดีพี่น้องทุกท่านครับผมบ่าวโบ้โซล่าเสียงแคนลาวพี่น้องเอ๋ยนะตอนนี้อยู่ที่ต่างจังหวัดของประเทศไทยนี่คือเขตพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีเนาะพี่น้องเนาะอำเภอเขื่องในนะฮะจุดนี้นะครับถือได้ว่าเป็นเขตเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดยโสธรและก็จังหวัดศรีสะเกษนะฮะและก็จังหวัดอุบลราชธานีเนาะพี่น้องเนาะสิ่งที่บ่าวโบนำเสนอพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือถนนนะฮะมีการซ่อมแซมเด้นะถนนบดีเพิ่งก็ซ่อมแซมเด้พี่น้องเอ้ยนี่คือประเทศไทยนะตอนนี้บ่าวโบจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งว่าถนนนะท่านผู้ชมครับข้างซ้ายเด้เป็นคลองน้ำข้างขวาเป็นทุ่งนาโอ้โหมื้อนี้บ่าวโบเองก็ภูมิใจนำเสนอสถานที่ที่ตัวเองไปสถานที่ที่ตัวเองผ่านเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่ได้มาผู้เดียวได้สบายดีบ่าวทอง
สำบายเด้
เป็นจังไดเจ้าเห็นถนนแนวนี้แล้วเป็นจังได
สุดยอด
อันนี้ถนนไปหน้าเนี่ยอ้าย
แม่นถนนไปนาถนนไปนี่แหละพี่น้องไปป่าไปดง ไปหาหน่อไม้
ไอ้ท่องไปถามเจ้าอยู่ที่อ้ายเจ้าเคยคิดอยู่ว่าเฮ้ยทางไปป่าทางไปหน้าไปหาหน่อไม้ไปหาเฮ็ดจังซี่นะอ้ายเพิ่นคือเทคอนกรีตอย่างดี
ตามที่ข้อยเบิ่งนี่แบบว่าที่เขาเทคอนกรีตนี่เพราะว่ามันมีทุ่งนา
ว่าซั่นบ่
แม่นเพื่อเขาจะลำเลียงเกษตรให้มันสะดวกสบายถ้าเกิดว่าบ่เทถนนบ่เทบ่เทคอนกรีตเพราะว่ามันเป็นดินนาเป็นดินเขาป่าเขาดงเป็นนาเดะมันสิล่ม
โอ้
รถมันสิจม
โอ้แล้วก็เพิ่นเฮ็ดจังซี่เพิ่นได้อิหยังจากประชาชนเนาะไทยแลนด์เพิ่นคือจังมักเฮ็ดมักสร้างมักพัฒนาแท้จะเบิ่งติละอ้ายคอนกรีตเด้เนี่ย
แม่นคอนกรีตข้อยว่าเขาเขาน่าน่าสิมีส่วนได้เดะข้อยว่านะ
ได้อิหยังล่ะ
เอ้าเพราะว่าที่เขาเฮ็ดถนนนี่เฮ็ดเพื่อเกษตรกรเพื่อส่งเสริม
โอ้
และรายได้ที่เขาได้นี่ก็คือนี่แหละเขาเก็บภาษีเรื่องเกี่ยวข้าวเกี่ยวนานี่เขาก็ก็ก็สิมีส่วนได้อยู่หั้นแหละ
อ๋อ
เขาถึงสิกล้าลงทุนเฮ็ดขนาดนี้ขนาดทางไปนาเขาลงทุนเฮ็ดขนาดนี้ข้อยว่าเขาน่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 าสิได้หลายกว่านั้นเดะ
โอ้ยเจ้าคิดจังซั่นเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
เจ้าเบิ่งนะอ้ายเด้อเบิ่งเป็นแนวทางเด้ออ้ายเด้อนี่คือประเทศไทยนี่อ้ายนี่คือทางที่บ่าวโบเองอยากนำเสนอเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น
สิ่งที่ตัวเองได้เห็นนะสิ่งที่ตัวเองได้ไปหลายๆพื้นที่เนาะพี่น้องเนาะกะเก็บภาพบรรยากาศนะฮะพี่น้องเอ๋ยนะสิ่งที่เราบ่เห็นความตื่นเต้นถนนก็เป็นถนนที่ธรรมดาแสนธรรมดาของคนไทยเด้ออ้าย
แม่น แต่ว่าสำหรับเรามันบ่แม่นธรรมดาเด้
เอาบ่ธรรมดาจังได๋พิเศษใส่ไข่นี่บ่
เอ้าพิเศษก็คือว่าแหละพิเศษก็สั่งพิเศษก็ ตื่มไข่ว่าซั่นซะ
โอ
พิเศษไข่
้
ก็นี่แหละตรงที่พิเศษก็คือนี่แหละมันแตกแตกต่างกันหลายหลายอีหลีอีหลอเด้
โอ้ย
นี่อันนี้คือทางทางเข้าไปหน้านะเขายังเทคอนกรีตพัฒนาขนาดนี้นะ อยู่ในเมืองมันสิขนาดใด
โอ้โหเฮ้ยอ้ายอ้ายอ้ายเดี๋ยวก่อนอ้ายเดี๋ยวก่อนอยากได้จังซี่อ้ายเสียจังได
โอ้ยคัน แต่ละมื้อเขาก็ฝันเอาเด้นอนฝันเอาเด้อยากได้แต่ว่านอนฝันอยู่ในความฝันพู้นแหละ
ฮะ อยากได้กับฝันเอานี่บ่
แม่น
โอ
นอนฝัน้เอาในความฝันพู้นแหละ
โอ
อีห้ลี
เจ้าเบิงเจ้าเบิงเดี๋ยวผมเอ้ยยาวสุดสายตาพี่น้องเอ้ยนะได้เห็นกับผู้ได้เห็นกับตามื้อนี้พาบ่าวทองมาพิสูจน์ให้อ้ายมื้อนี้
แม่น
พาพิสูจน์ให้เจ้าได้เห็นว่านี่คือถนน ขนาดบ่แม่นถนนหลักเด้อ้าย
แม่น ถนนไปทุ่งไร่ทุ่งนาคักๆนี่แหละ
ถนนหลักเพิ่น สาม สี่เลนห้าเลนสิบเลนก็มีเด้อ้าย
แม่นเป็นสิบเลนพู้นแหละอย่างดี
อันนี้มีแต่ป่าเนี่ยอาจจะบางทีมีเสาไฟฟ้าบ่เนี่ย
บ่มีแล้ว
เออคอนกรีตนะมี เอฟ ซี มันหลายคนมันเคยบอกว่าบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นทางที่เป็นทางหลักเนี่ยมันจะมีเสาไฟฟ้า แต่นี่เขาป่าเนี่ยอ้าย
ทุ่งนามันบ่มีเสาไฟฟ้าซ้ำ
โอ้
มีแต่ป่านี่แหละกับทุ่งนา
ย อย่าหาว่าบ่าวโบ้เว้าเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ของจริงของแท้เด้อมื้อนี้บ่าวโบ้เองเนี่ยไม่เห็นก็ตื่นตกใจพี่น้องเอ้ยเนี่ยตะลึงพู้นแหละเนาะพี่น้องเนาะตะลึงปึงปังเลยแหละเพราะว่าเฮ้ย ป่าที่นี่อ้าย
แม่น
แต่ว่าถนนกับเส้นทางที่มันกลับกันเลยเนี่ย
เพราะว่าข้อยว่านะที่เขาเทคอนกรีตนี่ เพื่อให้
จังได
เพื่อให้สัญจรสะดวกสบายเพราะว่า สองฝั่งนี่ก็เป็นทุ่งนาเพราะว่าดินมันแฉะเด้ถ้าเขาบ่เทคอนกรีต เวลาเขาไปเก็บเกี่ยวหรือไปเก็บอ่า ของ สิ่งที่เขาปลูกฝังมันสิเข้าไปบ่ได้เด้บัดนี้อ่าผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่านายกอบตนายอำเภออิหยังเขาก็เลย เทคอนกรีตให้ชาวบ้านเขาให้ไปมาสะดวก
ก็นี่แหละที่เพิ่นบอกว่าผู้บริหารต่างกันผลงานย่อมแตกต่างกัน
เออ แต่เขาเฮ็ดอันนี้บ่แม่นเขาเฮ็ดซื่อๆเด้
เอ้า
อันนี้เป็นเงินที่เขาเก็บ จาก ประชาชนหรือประชากรนี่แหละภาษีของ อ่า ชาวบ้านนี่แหละเขามาพัฒนา
โอ
แล้วก็ถนนดี
้
เศรษฐกิจดีเงินก็แฮ่งสิหลายเด้ไหลมาไหลมาพู้นแหล้ว
ว่าซั่นบ่อ้าย โอ้พี่น้องเอ้ย
ข้อยว่าเขาคิดดีแล้วเศรษฐกิจมันดี เส้นทางก็ดีคนก็มาหลาย นักท่องเที่ยวก็เยอะ
แม่นบ่อ้าย
อีหลี
เอาเลยพี่น้องเอ๋ยนะจากทางนี้จะเข้าไปหมู่บ้านเลยเด้อ้าย
สิสิเข้าไปหมู่บ้านแล้วบ่
แม่นแม่นแม่นเข้าไปหมู่บ้านแล้วถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อ
อ๋อมัน มันเริ่มได้เลยเริ่มสิมีหมู่บ้านเริ่มสิ เห็นเสาไฟฟ้าเลยเด้บัดนี้
ก็ถือได้ว่าบาโบเองจะพาท่านผู้ชมเนาะพี่น้องเนาะขับรถออกไปเรื่อยๆจะไปฮอดถนนหลักเลยถนนหมายเลขยี่สิบสามถนนแจ้งสนิทเนาะพี่น้องเนาะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำบาโบว่านี่ชื่อของแท้เด้อบ่าวทอง
ของจริงเลยแหละ
โอ้โหนี่ป้ายบอกทางนี่ขอวังไปทางซ้ายอะทองใจโสธรนี่ขอวังเนี่ย
เออ สุดยอดอีหลีเมืองไทย
แต่ว่าเขาจะไปทางเครื่องในเนี่ยไปทางอุบลเนี่ย
อ๋อ
โอ้ นี่แหละไอ้ทองเอ๋ยเนี่ยฮะเพราะว่าการพัฒนาของประเทศไทยเนาะ
แม่น
ก็ถือว่าเป็นการฮู้กันอยู่นะฮะพัฒนาอย่างบ่หยุดยั้งเนาะพี่น้องเนาะนี่คือบรรยากาศของ หมู่บ้านเนาะพี่น้องหมู่บ้านต่างจังหวัดของประเทศไทยในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ ส่วนสถานที่ที่บ่าวกับบ่าวทองไปน่ะคือทุ่งนาเนี่ย
ทุ่งนา
<laughs> ถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้เห็นว่าโอ้โหของแท้ประเทศไทยเพิ่นเฮ็ดอีหลีเนาะสร้างอีหลีไอ้ทองเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยเพิ่นแข่งขันกันได้อาจจะฮู้ว่าเพิ่นแข่งขันอีหยังกัน
จักแหละ
เพิ่นแข่งขันกันสร้างนะพัฒนาเนี่ย
โอ้ในชุมชน
แม่นหรือว่า ชุมชนจังหวัดนะประเทศเพิ่นน่ะ
ตำบล อ๋อ
หน่วยงานเพิ่นแข่งขันเพิ่นบ่ได้แข่งขันญาติจริงเพื่อฆ่าเพื่อตีกันเนี่ย
แข่งขันเรื่อง พัฒนาบ่
พัฒนาสร้างผลงานนี่นี่จะเบิ่งนี่งัวนี่อ้ายเอ้ยในหมู่บ้านจะเบิ่งที่อ้าย
อ๋อ งัวหูใหญ่
ฮะ
งัวหูใหญ่
อีหยังน้องงัวหูใหญ่
เอ้า หูบักใหญ่ๆหนึ่ง
อืมว่าซั่นว่า
เออ
ก็เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะประเทศไทยเพิ่นนะฮะเวลามีปัญหาอิหยังเกิดขึ้นมาเวลาชาวบ้านเพิ่นตำหนิติเตียนเพิ่นก็เก็บไปแก้ไขเนี่ย
แม่น
เพิ่นบ่ได้เครียดซังเด้
แล้วก็บ่ได้ตำหนิเด้ บ่ได้บ่ได้ตำหนิชาวบ้านเด้ที่เขาตวงที่เขาติงนี่ก็แม่นความเขาเด้เพราะว่าเรากว่าเราสิมาเป็นอ่าผู้บริหารเราก็ต้องฟังเสียงของชาวบ้านเด้
เออ อืม
เขาทวงเขาติงก็ต้องไปแขแก้ไข
ต้อง ต้องฟังเนี่ย
แม่น
เพราะชาวบ้านก็เป็นหูเป็นตาซอยผู้บริหารเด้
แม่น
บางทีผู้บริหารเพิ่นก็อาจจะเห็นบ่ทั่วบ่ถึงนะเพิ่นมารายงานเพิ่นมาเว้าเพิ่นก็เอาไปแก้ไข ตอนนี้อ้ายอ้ายฮู้บ่สิพาอ้ายมาเบิ่งอีหยัง
อิหยังล่ะ
อ้ายถ้าเบิ่งทางไปหน้าจุดนี้เด้อ้าย
โอ้
สิให้เบิ่งอย่างว้าวเห็นอ้ายสิว่าป๊าโธ่อลังการขนาดนี้เลยบ่ว่าซั่นนะขออนุญาตแซงจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเอา นี่บ่าวทองเห็นบ่นี่
อันนี้ลาดยางยางดีเลย
อ้าว นี่คือถนนลาดยางอย่างดีเลยพี่น้องเอ๋ยเนี่ยฝากไว้เนาะเอาใจท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเถอะไอ้ทองเจ้าเบิ่งเอาไอ้ทองเบิ่งเอา
อืมมีแต่ฝันเอาแหละคุมื้อนี่
เอ้ยฝันจังได
เอาอยากได้ก็ต้องฝันเอานอนฝันนี่แหละ
สิ่งที่ง่ายที่สุดบ่
แม่น
สิ่งที่เป็นไปได้คือนอนฝันเอา
นอนฝัน
โอ
นี่คือ
้
ความจริง <laughs> ความจริงกับสิ่งที่อยากได้เนี่ยต้องนอนฝันเอาคือว่าแหละ
โอ้ บ่าวโบเองก็ถือว่าเฮ็ดให้ท่านผู้ชมได้เห็นเฮ็ดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ้านสร้างก่อตรงไปเนาะอ้ายจะเบิ่งหั่นเป็นป่าได้นี่
เป็นป่าบ้านสร้างก่อว่าซั่น
ป่าได้นี่อ้าย
ป่าคักๆนี่แหละ
แต่ว่าถนนจะเบิ่งตีเบิ่งตี
ลาดยาง ลาดยางอย่างดี
ปาดพี่น้องเอ๋ย
สุดยอด <laughs> คำเดียวสุดยอดอีหลี
คำเดียวคำเดียว โอ้นี่ล่ะพี่น้องเอ๋ยนะความเอาใจใส่ของคนไทยเนาะพี่น้องเนาะของผู้บริหารบ่าวโบเองให้เราก็ชื่นชมเด้ชื่นชมอีหลีพี่น้องเอ้ยชื่นชมจากใจบ่แม่นว่าอิหยังเด้จากบุคคลหรือว่าจากเฮาที่บ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะจากย้อนไปหลายสิบปีที่เฮาบ่ได้เคยเห็นตอนนี้ เหมือนว่าเฮาได้ได้มาสัมผัสกับตัวจริงได้มาใช้อีหลีไอ้ทองทั้งที่เฮาบ่แม่นประชากรเพิ่นทั้งที่เฮาบ่แม่นคนบ้านเพิ่นเนี่ยอ้าย
แม่น
เฮาก็ยังได้มาชมใช้ทางดีทางสะดวกสบายเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะของจริงของแท้ที่บ่าวโบเองนะได้มาสัมผัสกับตัวจริงเนาะพี่น้องเนาะภาพที่เห็นนี่ตรงปกแท้เป็นแน่นอนบ่แม่นภาพตัดต่อบ่แม่นประเทศจีนบ่แม่นประเทศอื่นบ่แม่นประเทศใดไทยแลนด์ไทยแลนด์พี่น้องเอ๋ยเนี่ยบอกไว้เลยว่าการพัฒนานี่บ่หยุดยั้งแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะฮะแต่ละสถานที่ที่บ่าวโบไปจะมีนะฮะสถานที่ที่มีสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆย้อนนะฮะย้อนการพัฒนาของผู้บริหารเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นบ่นั่งอยู่ซื่อๆเด้อแต่ละมื้อ
แม่น
เพิ่นสิเบิ่งสิเห็นความเดือดร้อนของประชาชนหรือว่าเพิ่นไปต่างประเทศที่มันพัฒนาหลายๆเพิ่นไปเบิ่งงานเบิ่งแบบแล้วเพิ่นก็มาปรับปรุงแก้ไขนำใส่สุมใส่นะฮะเอามาเฮ็ดให้บ้านเพิ่นนะฮะเพื่อเกิดผลประโยชน์อย่างสูงสุดเลยทีเดียวเนี่ยอ้าย
แม่น
โอ้ยอันนี้นะสิ่งที่น่าชื่นชมพี่น้องเอ้ยน่าชื่นชมน่าเคารพน่านับถือเนาะพี่น้องเนาะการสร้างสาพัฒนาเฮ็ดอีหลีประเทศไทยเพิ่นบ่เน้นเว้าบ่เน้นโอ้อวดบ่เน้นขี้โม้เน้นเฮ็ดเน้นทำเด้อ้าย
แม่น
ด้านหน้าของเราจะเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อไปย่างชุมหน่อยเด้ไอ้ทอง
ยางชุมน้อย
แม่นเลี้ยวขวาไปเฮาจะออกไปทางอำเภอเขื่องใน
อำเภอเคืองใน
ไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขยี่สิบสามถนนแจ้งสนิทพี่น้องเอ๋ยนะเอาลองเบิ่งบาโบจะไปถึงหรือจะไปผิดเนาะพี่น้องเอ๋ยเส้นทางนี้เป็นเส้นทางเข้าหมู่บ้านแล้วทุกท่านเอ๋ยทั้งท่านเอ๋ยนะฮะ ถนนหมายเลขสองสามแปดสองถนนเส้นนี้บาโบจะตรงออกไปตรงออกไปคืบข้างออกไปเก็บภาพบรรยากาศการเดินทางให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้สัมผัสว่าบาวโบไปใส่เนี่ยฮะมื้อนี้ไม่ใส่มาใส่เนี่ยอันนี้คือเป็นการบันทึกการเดินทางได้
แม่น
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปล่าสุดที่บ่าวกับบ่าวทองถ่ายทำกันช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนเด้อพี่น้องเอ๋ยนะปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองนะฮะบางท่านก็อาจจะบอกว่าเอ้ยเป็นคลิปเก่าบ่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 แม่นพี่น้องบ่แม่นเนี่ยเฮาได้ไปได้เห็นได้สัมผัสโอ้เป็นความโชคดีของพวกเฮาหลายหลายเนี่ยต้องขอบคุณนะฮะนายจ้างคนไทยที่เพิ่นมอบโอกาสดีๆนี่ให้บ่าวโบนะฮะการเดินทางมื้อนี้เนี่ยถือว่าเป็นการนำใส่รถของบริษัทแต่ว่าบ่าวโบบ่แล้วรถบริษัทมาใส่นอกพื้นที่แต่อย่างใดเนาะเป็นเส้นทางผ่านเนี่ย
แม่น
นี่บ่าวทองยืนยันซอยข่อยได้ว่าเส้นทางผ่านที่เฮาไปนี่
อีหลี อันนี้คือเส้นทางผ่านหน้าเวียกหน้างาน เห็นบรรยากาศดีๆก็เลยอยากถ่ายพี่น้องเห็นอดใจบ่ไหว โอ้ ถนน
สิ่งที่เราได้เห็นเนี่ย
ถนนเมืองไทยนี่สุดยอดอีหลีไปทั่วถึง
โอ้โหทั่วถึงกันเลยเบิดพี่น้องเอ้ยถนนประเทศไทยสิ่งที่เราได้เห็นนี่คือจิตวิญญาณของต่างจังหวัดประเทศไทยนะจะเห็นบ้านเรือนของชาวบ้านเนี่ยเบิ่งจากสายตาที่เฮาเหลียวเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเบิ่งจากกล้องนี่อาจจะบ่ชัดเจนบ่าวโบเองก็ถือว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยจักเสียแนวใดนะก็ได้แต่
แม่น
ถ่ายคลิปวิดีโอถ้าจับก็สิว่าโอ้ยขับรถอยู่ก็สิจับโทรศัพท์ได้เล่นโทรศัพท์ได้จำเป็นจำเป็นต้องวางไว้ตรงหน้า คอนโซลรถเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าฝากไว้ท่านผู้ชมเนาะสวัสดีทักทายทุกท่านที่อยู่เขตพื้นที่อุบลราชธานีและก็เขตพื้นที่ยโสธรเนาะพี่น้องเนาะอย่างสุมหน่อยศรีสะเกษน้ำแน่เนี่ยและก็ทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะทั่วประเทศไทย คลิปนี้บาวโบเองก็ถือว่าจะฝากผลงานไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะท่านไหนที่มักและชื่นชอบคลิปวิดีโอของบาวโบกับบ่าวทองอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราสองคนนำแน่เด้อพี่น้องเด้อเป็นแนวทางในการรับชมและเป็นแนวทางกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้มื้อนี้บ่าวโบกับบ่าวทองขอกล่าวคำว่าสำบายดีบ่าวทองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอ้ ไปแล้วไปแล้วเข้าป่าอีกแล้วเข้าป่าอีกแล้วพุ้ย ถนนเมืองไทยดีเด้อหลาย